สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับฝนหยุดได้ข้าวหนึงแล้วอู้ตกดีขนาดครับพายุเข้าเนาะ บัดนี้สิพาพี่น้องเลาะทงเล่น ไปหาเบิ่งเขาเบิ่งหน้านะครับ ไปเบิ่งผักเกษตร เบิ่งอีบัวนำ ไปพาพี่น้องเลาะทงเล่นครับผม บรรยากาศดีดี
เป็นหมอลำมาหลายปียังบ่มีมาลัย คล้องพวงใหญ่ๆติดแบงสีแดงสีเขียว สเกลบ่ถึงมาดบ่ดึงบ่ดังในโซเชียล คงมีอายคนเดียวนี่ล่ะในสายหมอลำยามเพื่อนออกร้องแฟนเพลงจ้องคล้องมาลัยกระหน่ำ FC ขาประจำโอนออนไลน์มาไล่ก่อนคำติดมาลัยบักลาสิทาเบิ่งหน้าจอเด้อคำส่วนตัวเราเองแฟนเพลงบ่จดในความทรงจำหมอลำคนช้ำยามออกลำหัวใจเบินแหง ก่อนสิแจ้งต้องเตยลาน้ำมูก่อนสิแจ้งออกเตยลาน้ำมูเสียงประกาศให้หูแฟนเพลงจ้องส่องมองตั้งท่าห้องให้ดีมวนคือเขาแต่ยังติดต่อเฮาสิตกใจมาไล่เพื่อนทั้งเดือนบ่มีเลยนอมาไล่คล้องคอเศร้าใจมองมนสิเฮ็ดจังได้ก็เราไม่มีใครสนหมอลำคนจนบ่พอมาไล่น้ำหมู่ หลูตนศาสตร์เจ้าของแห้งเดนอมาหลูตนศาสตร์เจ้าของแห้งเดนอเห็นเพิ่นยางมากลอคือมาไกลบ่แม่นชายเลยบ่ได้ดอกน้ำเพิ่นยืนงงอยากตัวลงเวที นาลาตี หนอทางอายหนอทางอายเออ ทั้งเดือนบ่มีเลยนอมาเลยคล้องคอเศร้าใจมองมน สิเฮ็ดจังได้ก็เราไม่มีใครสนหมอลำคนจนบ่พอมาเลยน้ำหมู่ หลูตนศาสตร์เจ้าของแห้งเดนอมาหลูตนศาสตร์เจ้าของแห้งเดนอเห็นเพิ่นยางมาคลอคือมาไกลบ่แม่นชายเลยบ่ได้ดอกน้ำเพิ่นยืนงงอยากตัวลงเวที นาลาตี นอทางอายนอทางอายเออ
ฮอดแล้วครับบัดนี้ถึงนาแล้ว อุ้ย ทุ่งนาเขียวดีขนาด ตกข้ามมื้อข้ามคืนเลยครับฝน เขามีแต่หญ้าบุ <laughs> มีแนวโน้มว่าสิตกอีกอยู่ครับ ฟ้ามืดฟ้าครึ้มอยู่ นะครับโอ้หญ้าหลายหลาย โอ้น้ำก็หม้องโน้น หม้องนี้น้อยๆ
หมอลำ
เขายังมีแต่หญ้า
หลายปียังบ่มีมาลัย
มัน
ล้องพวงใหญ่ๆติดแบง
ฝน ตกมาแล้วก็ตัดนะครับ มันยาวๆจังหน่อยตัดแล้วก็สาม
สีแดงสีเขียว
สามแล้วก็ตัด แล้วเขาตัดแล้วก็สามก่อนดอก
มาดบ่ดึงบ่ดังในโซเชียล
ตัดแล้ว
มีอายคนเดียวนี่ละ
หญ้าพวกนี้น่าสิหายอยู่นะ
ในสายหมอลำ ยามเพื่อน
โอ้ หญ้าหลายคัก
ร้องแฟนเพลงจ้องคล้องมาลัยกระหน่ำ
วัชพืชหลายคัก
เทปสีขาประจำโอนออนไลน์มาให้ก่อนคำ
ไปพี่น้องไปเบิ่งสระกันครับ
ติดไว้บักลาสิถ้าเบอร์หน้าจอเด้อคำส่วนตัวเราเองแฟนเพลงกำหนดในความทรงจำ
หกดีแท้ แต่มีงูนะ สระ
หมอลำคนช้ำอย่าบอกลอมให้หัวใจเบิดแหง
โอ้ยหญ้าของห้างกาหญ้าห้าง กาศมาเลย
ก่อนสิแจ้งต้องเตยลาน้ำมู ก่อนสิแจ้งออกเตยลาน้ำมูเสียงประกาศให้หูแฟนเพลงจ้องส่องมอง ฟังท่าห้องให้ดีมวนคือเขา แต่ยังติดโตเฮาสิตกใจมาไล่เพื่อน
โอ้ผู้ใดมาเกี่ยวหญ้าให้คือดี
ทั้งเดือนบ่มีเลยนอมาไล่คล้องคอเศร้าใจมองมน สิเฮ็ดจังได้ก็เราไม่มีใครสน
อ้าวผักเกษตรหายเบิด
หมอลำคนจนบ่พอมาไล่น้ำหมู่
หายเบิดเลย น้ำไหลลง
รู้ตนศาสตร์เจ้าของแห้งเดนอ
อุ้ยหกหกหก
รู้ตนศาสตร์เจ้าของแห้งเด นอเห็นเพิ่นยางมาขอคือมาไกลบ่แม่นชาย
มันมีน้ำไหลลง
เลยบ่ได้ดอกน้ำเพิ่นยืนงงอยากโตลงเวที
บัดนี้ เกษตรก็จมอยู่ตั้งแต่
นาลาตี
โผล่ขึ้นมานี่ก็สิมีแต่หญ้าอ่อนๆนี่
นอทาง
นี่แหละครับพอดีเก็บแล้วบัด ผักหายหมดเลย โผล่แต่ยอดขึ้นมา ไปเก็บผัก โอ้ยเดี๋ยวน้ำกำลังไหลลง นี่นะบ่ทันมีน้ำมันไหลลงสระนี่ครับมีฟองไหลลง ลงทนตัวบัดนี้
ทั้งเดือนบ่มีเลยนอมาเลยคล้องคอเศร้าใจมองมน
สิมีแต่ยอดอ่อนเด้อเนาะ
สิเฮ็ดจังได้
เดี๋ยวลงไปเซอร์เวย์กันครับ
ไม่มีใครสนหมอลำคนจนบ่พอมาไล่น้ำ
โอ้เลิกอยู่เลยนี่เพียงเอวแล้วครับ อย่างอ่อนอย่างพลอยเลยพี่น้อง
รู้ตนศาสตร์เจ้าของแห้งเดนอ
เนี่ยมันกำลังยืดขึ้นมา
รู้ตนศาสตร์เจ้าของแห้งเด นอเห็นเพิ่นย่างมาขอ
อย่างอ่อน
ไกลบ่แม่นชายเลยบ่ได้ดอกน้ำเพิ่นยืนงงอยากตัวลงเวที
เปาะเลยครับ เด็ดง่ายขนาดเลยมันอ่อน
นาลาตี
มันกำลังยืดขึ้นมาหาแสงเบิ่งตรง GD ขึ้นมาเลย
นอทาง
<laughs> นี่ อ่อนเปาะๆเลยพี่น้อง ยืดมาหาแสง ใส่ทั้งหลายๆ โอ้ เดมือลงไปเอาทั้งล่างนี่อ่อนเลยครับ นี่โอ้ยพลอย นี่มันยืนตรงกันมาเลย โอ้อย่างอ่อน อ่อนมากเลย นี่
เป็นหมอลำ
กำลังโผล่ขึ้นมา
หลายปียังบ่มีมาลัย
โอ้ยเด็ดยังไงเลย
คล้องพวงใหญ่ๆ ติดแบงค์สีแดงสีเขียว สิลองบ่เธอ ขาดบ่ดึงบ่ดังในโซเชียล
ไว้นี่ก่อน
คนเดียวนี่ละ ในสายหมอลำยามเพื่อนออกร้อง
โอ้ยมันเลิก เพียกเอิกแล้วครับ
แฟนเพลงจ้องคล้องมาลัยกระหน่ำ เทปที่ขาประจำ
อ่อนๆเลยเดี๋ยวมือลงไปเอาจักหน่อย โอ้ย เอ้ยลึกลึกลึก
ส่วนตัวเราเองแฟนเพลงบ่จดในความทรงจำ
กำลังยืดขึ้นมา แบบอ่อนน่ะ
คนช้ำ
เล็กง่ายๆเลย
หัวใจเบิ่งแ
ปั๊บ ปั๊บ อุ้ยลึกลึก <laughs> พูดเลยเต็มอยู่ ลึกลึก
ก่อนสิแจ้งต้องเตยลาน้ำมู ก่อนสิแจ้งออกเตยลาน้ำมูเสียง
บัว กำลังยืดเซี่ยวเลย
เพลงจ้องส่องมอง
มาอู้เด็ดยังไง
มวนคือเขาใจยังติดโตเฮาสิตก
อุ้ยลึกลึก
เพื่อน ทั้งเดือนบ่มีเลยนอมาเลยคล้องคอเศร้าใจมองมน สิเฮ็ดจังได้ก็เราไม่มีใครสนหมอลำคนจนบ่พอมาเลยน้ำหมู่
เฮ้ยเฮ้ยแมงบง <laughs> โอ้ยตกใจแมงบง
ลูตนศาสตร์เจ้าของแห้งเดนอมาลูตนศาสตร์เจ้าของแห้งเดนอเห็นเพิ่นยางมา
เกือบแตวแตก สยองพี่น้อง
มาไกลบ่แม่นชา